ครับสำหรับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับ teekitti นะครับ ในเพจสวนหลังบ้านฟาร์มกิตินะครับผม วันนี้ก็มาดูมาชมกัน เป็นระบบกรองน้ำ กรองน้ำแล้วก็เพิ่มอ๊อกซิเจนให้กับบ่อปลานะครับ ข้อดีก็คือทำเพื่ออะไรนั้นก็คือเพื่อให้ในน้ำนั้นมีอ๊อกซิเจน มากขึ้นให้ปลาไม่เครียดกระชุ่มกระชวยนะก็สามารถกินอาหารได้มากขึ้นนะครับ ที่สำคัญก็เมื่อในน้ำมีอ๊อกซิเจนเนี่ยมันก็จะเกิดแพลงก์ตอนนะครับนี่จะเห็นแพลงก์ตอนเขียวอยู่ เกิดแพลงก์ตอนลอยขึ้นมานะครับก็จะเป็นอาหารปลาอีกทีนึงนะครับ ในบ่อของปลาดุกนะครับผม นี่เลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถทำตามได้นะครับเป็นระบบกรองน้ำและก็เพิ่มอ๊อกซิเจนให้กับบ่อปลาง่ายๆครับผม